สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกเหมือนเดิมครับ คลิปนี้เราพามาชม อู่เสี่ยอั๋นครับ อีสานใต้ดั้มแต่ง เห็นว่าวัยรุ่นไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนพี่น้อง มาชม ทำงานทั้งคืนครับอู่นี้ โอ้ ลายสวย เงาเงา เสี่ยเลิฟทำอะไรนี่
โอ้ เก็บขยะ
<laughs>
นี่ของเก่านี่ รับสมัครครับใคร
แผนกทำความสะอาด
ใช่
ซื้อขายได้นี่ไม่ยอมเก็บไว้ขายหรอ
ถ้าจะเก็บขายก็ได้หลายบาทได้ทุกเนี่ยลัง
ได้อยู่รวมๆกันเนาะเดือนละครั้ง
ใช่แต่ไม่เคยได้เก็บ
ยังว่าเลย ไม่มีคนมาเก็บบ่
ไม่เผาอ่ะแต่เขาไม่ให้เผาหรอกเขาว่า
บ่
นั่นแหละ ว่าจะเก็บก็เอาไปขายดีนะ
เก็บไว้ให้เด็ก
ไม่มีเวลาขนาดเศษเหล็กเศษอะไรยังไม่ซื้อต้องให้เขามาซื้ออยู่นี่เลย
ๆบ่มาเหมาเลยนะ ยกหาเก็บเองเลยนะ
บางทีเราก็อะไรเหล็กใครเราก็เลือกออกมา
ครับ
ให้เขาเอาไปชั่ง
นี่เสี่ยเลิฟ
เราไปชั่งเลย
แผนกเสริมหล่อครับเสี่ยเลิฟ <laughs> แผนกเสริมหล่อ มาดูวัยรุ่น วัยรุ่นขอบตาดำหมดแล้วไม่ยอมหลับยอมนอน ตั้งแต่ปลดล็อกนี่จัดหนักเลยใช่ไหม
แล้วพอมา
คันนี้สุดมากครับ สุดยอดเลยครับคันนี้ เขาเรียกอะไรนี่ ดูมินิเตอร์อะไรเขาเรียกอะไร ใช่ไหม สวยเนาะ ดูกันชนครับ ครับ โอ้วาสนาไม่ถึงหรอก มือเบสมือเบส โอ้ยหล่อมากครับพี่น้อง ไม่ใช่มารุ่นเดียวกันบอกแปลงแต่หน้าใช่ไหม แปลงแต่ฝากระโปรง อ๋อ อ๋อเป็นรถรุ่นเดียวกันแต่ว่าเราแปลงแต่กระจังหน้าใช่ไหม สีเดียวกันเลยครับ ฮีโน่ เดี๋ยวเรามาดูวัยรุ่นหน่อย มาดูขอบตาวัยรุ่นครับดำหมดแล้ว เสียกันใจ ขอบตาดำหมดแล้วเนี่ย ช่างสา ครับผมสาก็ตาดำหมดแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วกี่วันแล้วครับไม่ได้นอนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูงานกระจกฝั่งนี้ครับ
สวยงามสวยงาม แม่ สุดยอดเลยครับ มีแต่คันแจ่มๆเลยพี่น้องพร้อมออกแล้วครับ3 คัน เหลือตกแต่งฝั่งนี้จะเป็นไฟนะ ครับ อีสานใต้ดั้มแต่ง โอ้มีอุปกรณ์แต่งนะครับพี่น้อง ยิงเลยใช่ไหม
ครับ
อ้าว อ๋ออันนี้เป็นโรบอคอปเนาะ2 หรือ 3อ๋อต้องเชื่อมก่อนใช่ไหม
ใช่
ยิงก่อนค่อยเชื่อมไม่ใช่ปกติ
ไหนเหรอ
ยิงก่อนค่อยเชื่อมหรือยังไง
ให้มันเข้าส่ง
บอก
ตรงกู
อ๋อ
ยังไม่ติดพัดลม
สุดยอด ตอนนี้ช่างขอบตาดำหมดแล้ว โดยเฉพาะช่างจันเจ้าใช่ไหม เต้บอกว่าติ๊กเกอร์เป็นไรนะเต้ ติ๊กเกอร์จันเจ้าเป็นไรนะ
รถสติรถ
ขวัญใจทางหลวงมึงรู้จักหมด
แต่ขับรถเข้าไปลำดวนอ่ะมีแต่คนมองเลย
บอก เขามองแบบไหน
มองแบบมองตามอย่างนี้เลย
นี่ ถ้าไม่มองเขาก็ตาบอดคนตาบอด
เออ ถูกต้องลง
ดูเสียเลิฟเสียเลิฟตาดำหมดแล้วเสียเลิฟ
ไม่รถนี่เนี่ยถ้ามึงไปอยู่ข้างนอกอะเสียงยางไปก่อนรถ
เป็นไง
เสียง
ตี ไป
เอายางมีเสียงยางนี้มีเสียงนะ
เลาะตลาดอะไปเรื่อย
ดอกมันใหญ่ป่ะ
ยางนิโตะนิโตะจีเป็นแท้
อ๋อ นี่ครับ เต็งหนึ่งของปราสาท
แต่ยางจีนเนี่ย
นายถ้ายิ่งเรานาก็จะพอเก็บ ยิ่งเรานานะเขากำลังเห็ดสางอยู่ นี่เต็งหนึ่งของปราสาทนะนี่ตัวเต็งใช่ไหม เจอที่ไหนโบกได้ครับ จันเจ้าเอ รับทำเอทุกอย่าง
เนี่ยมันดังยางนิโตะ
บ่ ดอกมันใหญ่ป่ะหรือมันเป็นอย่างนี้
ไม่รู้มันเนี่ยอันนี้ตุจีเป็นอ่ะ
อ๋อ
เส้น5,000
โอเคครับของแท้
ใส่ยางจีนนี่ไง2 เดือนเองหมดเลย
บ่ โอ้ดูแต่เขาวิ่งว่ะวิ่งไม่ได้หยุดนอรถเขาเนาะ อย่าลืมน้ำยาเอรถผมนะครับ
ครับครับเดี๋ยวติดฟิล์มก่อนครับเดี๋ยวนั่งรอก่อนเลย
ครับผม ได้ครับได้ครับ
ขี้เกียจล้างมือ
ครับ
เดี๋ยวเราทำแอร์พร้อมกันคันนั่นแหละ
ไหน คันไหน
โรบอคอปนี่แหละ
อ๋อจะเดินระบบเอคืนนี้เลยนะ อ๋อ
คันนี้เสร็จก็ ทำเพียดาก่อนเดี๋ยวติดฟิล์มเสร็จก่อน
ครับโอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม หอคอยด้านบนก่อน ขึ้นไปดูครับ สามชั้นเลยน้อง สุดจัดเลยครับ โอ้ วิวสวย นี่ก็จะเป็นภาพมุมสูงนะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้น มีสามชั้น แม่งสูงแล้ววะ อึ๊บ โอ้ หวาดเสียวมากพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ตอนนี้ผมขาสั่นแล้ว เป็นคนกลัวความสูงครับ โอ้ ออกแบบได้ดีมากพี่น้อง สุดจัดเลยครับ พลังใบแดง เดี๋ยวเราไปดูหลักฐานก่อน เขาว่าอยู่ในถังน้ำแข็งเลย เดี๋ยวเราไปชมกัน เดี๋ยวเราไปดูหลักฐานก่อนพี่น้อง โอ้โห ของแท้ครับ ของแท้ ของแท้ นี่แหละครับ ที่มาของการไม่ได้นอน อยู่นี่นี่เอง แต่ปลดล็อกนี่จัดหนักเลยพี่น้อง ไป เสี่ยอั๋นตาดำหมดแล้วครับ ไม่ได้นอน ลุยงานเต็มที่ครับพี่น้อง สุดจัดเลย นี่ช่างใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ